วันนี้แก้วมีสูตรตีบ้าน 11 ที่ใช้ทำ3ดาวบ้าน 12 ได้ดีมากๆ มาฝากเพื่อนๆให้ได้ลองใช้กัน สูตรที่ใช้ครับได้แก่ ซุปเปอร์ธนูล่องหนลาวาลูนครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่ยากครับเล่นง่าย แล้วก็ได้3ดาวที่ ดีมากๆเลยนะครับโดยมันจะยากหน่อยตรงที่ต้องขอฐานแคนนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆขอได้นะครับให้ขอเป็นซุปเปอร์ธนูครับเอาไป2ตัว และพื้นที่มันเหลือนะครับเราก็จะขอเป็นซุปเปอร์พ่อมด1ตัวครับแล้วก็ธนู1ตัวนั่นเอง จะเปลี่ยนธนูเป็นคนเถื่อนก๊อปปี้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่ากันเนาะแล้วก็ ฐานที่ใช้นะครับเราจะใช้แบบนี้เลยนะครับโดยเราเอาบอลลูนไปถึง30ตัวนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวโจมตีตอนต้น แล้วก็จะเอาลาวานะครับไป2ตัวแบบนี้เลยนะครับโดยน้ำยาที่ใช้นะครับเราใช้เป็นน้ำยาโคลน2ขวดครับแล้วก็น้ำยาล่องหน5ขวดครับเพื่อที่จะใช้กับซุปเปอร์ธนูล่องหนนั่นเอง เราใช้คินครับไปกับขวดน้ำยาคุ้มข้างถุงมือยักษ์ครับถ้าไม่มีถุงมือยักษ์ให้เปลี่ยนเป็นหนวดแวมไพร์ครับแล้วก็ควีนใช้ขวดน้ำยาล่องหน ลูกธนูแช่แข็งครับถ้าไม่มีลูกธนูแช่แข็งให้เปลี่ยนเป็น หุ่นเชิดพธนูครับแล้วก็ปูเดนแก้วแนะนำนะครับว่าให้ใช้คัมภีร์มตะกับอะไรก็ได้นะครับแต่ที่แก้วเล่นวันนี้แก้วจะใช้ลูกไฟเพราะมันสนุกมากๆเลยนะครับสูตรนี้ช่วยให้การเล่นของเรานะครับสนุกมากยิ่งขึ้นก็ลูกไฟนะครับเอาไปได้เลยนะครับตั้งแต่เลเวล12 ถึงเลเวล15นะครับจัดไปโอเคเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายนะครับสามารถกดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลยนะครับไม่ต้องจัดเองเนาะโอเคไปลุยกัน เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่เราจะโจมตีกันนะครับถามว่าจะเข้ายังไงดีนะครับให้ดูนะครับว่าโซนไหนที่เราสามารถเข้าไปได้คุ้มนะครับเราเข้าไปและใช้ซุปเปอร์ธนูครับแล้วก็โจมตีได้กว้างๆเลยนะครับแก้มองว่าด้านซ้ายที่ควีนครับค่อนข้างคุ้มเลยเพราะขึ้นกวาดอากาศครับปอไปด้านซ้ายด้านขวาครับเราจะเข้าด้านบนก็ได้ เข้าด้านล่างก็ได้นะครับซึ่งแก้วมองว่าด้านล่างค่อนข้างโอเคเลย ฉะนั้นแก้วจะเข้าไปนะครับแล้วก็ปล่อยบอลลูนไปแค่2ตัวครับแล้วก็ใช้เรือเหาะปูเดินลงไปก่อนครับแล้วปล่อยเรือเหาะลงไปนะครับขออภัยด้วยนะครับมีการลืมขั้นตอนและใช้ท่าไม้ตายปูเดินเลยนะครับเพื่อที่จะให้เรือเหาะเข้าไปนะครับเราเข้าไป ประมาณนี้นะครับใช้น้ำยาล่องหนเทฐานออกมา แล้วก็จะ ล่องหน โคนบ้าล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่ม เพื่อที่จะโจมตีต่อไปนะครับเราจะเข้าไป เราใช้ร่องหนนะครับลงไปเพิ่มแบบนี้เลย ก็จะได้ไปนะครับแล้วก็เกือบได้ป้อมอินทรีนะครับเราโจมตีไปได้ 34% ครับเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมากๆเลยนะครับจากนั้นครับการเข้าเราจะต้องตัดฐานครับเพื่อที่จะทำทำเลให้กับลาวาลูนครับโดยแก้มองว่าเราไปด้านซ้ายนะครับเราปล่อยโกแข็งคิงควีนลงไปนะครับแบบนี้เลย ตะกี้นะครับป้อมอินซีตามันขยับแล้วนะครับแสดงว่าเราลงฐานถึง150หน่วยแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะทำงานในไม่ช้าครับถ้าเราลงไปเพิ่มฉะนั้นครับเราอาจจะใจเย็นก็ได้นะครับแล้วก็ให้คิงเข้าไปด้านบนนะครับแก้วได้เอาระเบิดธรรมดามานะครับ5ตัวนะครับถ้าผู้ชมอยากเล่นง่ายๆให้บูทซุปเปอร์ระเบิดนะครับจะช่วยให้คุณผู้ชมเปิดกำแพงได้ง่ายขึ้นนะครับแต่แก้วคิดว่าแก้วไหวนะครับก็จะขึ้นไปแล้วเดอะคิงโจมตีด้านนอกควีนโจมตีด้านในนะครับก็ขึ้นไปด้านบนได้ เราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่าเราต้องใช้มังกรน้อยนะครับไปตรงนี้เลยเพื่อที่จะตัดทางครับให้คิงเข้าไปด้านใน และคิงก็จะเข้าไปนะครับแก้วอาจจะตีแบบใจเย็นหน่อยเนาะเพราะสูตรนี้นะครับมันค่อนข้างง่ายเลย โอเคเราเข้าไปนะครับคิงเข้าไปแก้วใช้ถุงมือยักษ์เลยแล้วกัน ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีโซนด้านในแก้วได้ skin ใหม่มาแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้รับนะครับรับได้ฟรีในราคานะครับ skin ซูเปอร์ราชันแห่งกวนครับตอนนี้เหลือด้านขวานะครับเราดูขึ้นกวาดอากาศนะครับว่าไปด้านไหนซึ่งแก้วมองว่าเราเข้าที่ป้อมอินซีนะครับแก้วปล่อยบอลลูนไป3ตัวก่อนครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็บอลลูนเข้าไปได้ไหมแก้วกลัวว่าจะมีลูกโป่งสีดำนะครับแก้วไม่แน่ใจว่ามีไหม โอเคเราจะได้ป้อมอินซีฟรีอีสปอร์ตเลยไหม คิดว่าน่าจะได้นะครับได้นะครับเราปล่อยลาวา skill หายตัวนะครับและใช้บอลลูนลงไปนะครับก็ปล่อยไปจุดละ 3-4 ตัวนะครับกะเอาเนาะโอเคแบบนี้เลยนะครับเราเหลือฐานเยอะเลย นี่เป็นบ้าน12ครับและแก้วเป็นเพียงแค่บ้าน11นะแต่ว่าแก้วเป็นบ้าน11ตันครับแล้วก็มีทหารแคนที่เป็นตัวสุดโหดอย่างซูเปอร์ธนูและซูเปอร์พมดครับก็แบบนี้เลยนะครับท่านใดที่ ดันถ้วยนะครับแก้วแนะนำสุดนี้เลยนะครับเพราะว่ามันใช้ทำ3ดาวได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะครับลาวาลูนไม่ได้ยากเลยนะครับตอนท้ายเพราะว่ามันเหลือไม่เยอะนั่นเอง ทำให้เราใช้ลาวาลูนลงไปง่ายๆก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นั่นเอง เจอบ้านอีกแล้วนะครับเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันนะครับโดยเราจะเข้ายังไง การเข้านะครับแก้วเห็นว่าบริเวณด้านล่างนะครับเราสามารถเข้าไปได้อินทรีสารวาด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วขึ้นกวาดอากาศชี้ไปด้านนอกแบบนี้นะครับโอ้โหแก้วอาจคิดว่าเขาอาจจะดักด้วย ทอร์นาโดด้วยนะครับไม่แน่นะว่าจะมีไหมแต่คือมันเหมาะมากๆเลยนะครับฉะนั้นเราต้องเข้าแล้วนะครับเราปล่อยบอลลูนไป2ตัวนะครับเพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำนะครับไม่เช่นนั้นปูเรนอาจจะตายลงไปได้ และใช้คัมภีร์มตะเลย แล้วก็เราเข้าไปนะครับโอ้โหเข้าไปได้ลึกเลยนะครับเราใช้ล่องหนเทฐานออกมาแล้วก็เราจะปล่อยล่องหนไป1ขวดปล่อยคนไปซ้ายขวา บ้า และล่องหนลงไปเพิ่มแบบนี้เลยโอเคเราจะเข้าไปนะครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม ก็กะเอาเนาะประมาณ4วินาทีนะครับเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย แล้วก็จะโจมตีนะครับบริเวณตรงกลางพังหมดแล้วนะครับเละตุ้มเป๊ะเลยนะก็เป็นผังบ้านที่ <laughs> โหด ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเจอสุดนี้เข้าไป แล้วก็ ปูดูด้านขวานะครับก็จะเข้าไปโซนนี้น่าจะได้หมดเลยนะครับฉะนั้นเราใช้ King ไปด้านซ้าย Queen ไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้โกแข็งลงไปนะครับแก้วปล่อยโกแข็งลงไปตรงนี้ และแก้วใช้ระเบิดนะครับเพื่อที่จะปิดกำแพง ใช้มังกรน้อยลงไปนะครับได้ไหม King น่าจะเข้าไปไหมเข้าไปนะครับถือว่าดีเลยตอนแรกแก้วคิดว่า King จะไปด้านบนนะครับเพราะแก้วปล่อยมังกรน้อยช้าเกินไปนิดนึงอาจจะต้องตัดสินใจให้ไวกว่านี้นะครับพอเราเข้าไปนะครับโกแข็งโดนชี้เป้ามานะครับใช่ไหมใช่นะครับสารวาก็จะแช่แข็งครับแก้วใช้ ทางฝั่งของมาริทูดานะครับเข้าไป แบบนี้เลยนะครับ King ก็จะไปด้านขวานะครับแล้ว Queen ก็จะขึ้นไป เราไปด้านบนกันครับโดย King ไปด้านบนและ Queen ก็ไปนะครับโดย King ไปด้านขวา Queen จะตามมาครับฉะนั้นเราจะยังไม่ใช้ลาวาลูนละกันเราจะรอก่อนครับโดย Queen จะลงไปเหลือด้านล่างครับเป็น X-Bow แล้วก็ ส่วนด้านล่างครับฉะนั้นแก้วเข้านะครับมันเหลือไม่มากแล้วเนาะใช้ลาวาไปด้านบนครับปล่อยบอลลูนลงไป ปล่อย minion ลาวา แล้วก็บอลลูนลงไปนะครับแบบนี้เลย แก้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับมั่วๆเลย ก็ปล่อยมั่วๆแค่ใช้ skill หายตัวก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับอย่าลืมว่าเราเป็นบ้าน11ครับมาตีบ้าน12ที่ไม่ใช่บ้าน12ไก่กานะครับเป็นบ้าน12ที่โหดใช้ได้เลยผู้กล้าก็เป็นเลี้ยวตันแล้วนั่นเองเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้อย่าง ง่ายๆเลยนะครับฉะนั้นผู้ชมไม่ต้องถามครับว่า11เจอ11ตียังไงนะครับบอกได้เลยครับว่าง่ายโจมตีเข้าไปที่ป้อมอินทรีสารวานะครับก็ได้3ดาวชัวร์ๆแล้วนั่นเองเดี๋ยวไปดูอีกตาหนึ่งกันนะครับว่าแก้วจะเจอบ้านทรงไหนและจะสามารถทำการเก็บ3ดาวได้หรือไม่ โอเคลงไปด้านล่างครับแล้วก็ได้3ดาว เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันนะครับถามว่าจะเข้ายังไงดีนะครับก็ดูโซเลยนะครับว่าถ้าเข้าด้านล่างครับเราอาจจะได้สารวาด้านซ้ายด้านขวาได้บ้านได้อินซีนะครับแต่แก้วมองว่าเราสามารถปล่อยผู้กล้านะครับลงไปด้านล่างได้ ฉะนั้นครับเราเข้าด้านบนก็น่าจะคุ้มเหมือนกันซึ่งแก้วมองว่าบริเวณด้าน ไหนดี ด้านซ้ายละกันเดี๋ยวเราเข้าไปกันนะครับโดยแก้วใช้บอลลูนไป2ตัวปล่อยปูเดนแล้วเดินเหาะเข้าไปนะครับแล้วก็พอเดินเหาะเข้าไปนะครับเราใช้ ลูกไฟไปนะครับแล้วก็จะทำการปล่อยทหารลงไปเททหารออกมานะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับปล่อยยาโคนซ้ายขวาปล่อยยาบ้านครับแล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนลงไป แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะไปต่อเราใช้ล่องหนลงไปเพิ่ม แล้วก็จะล่องหนลงไปด้านล่างแบบนี้เลยเพื่อที่จะโจมตีกับสารวานั่นเอง แล้วก็จะได้บ้านสารวานะครับโดยสารวาหนึ่งป้อมนะอยู่ด้านขวา อาจจะเป็นอุปสรรคของเราได้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าแก้วจะเข้ายังไงแก้วเห็นแบบนี้นะครับแก้วเลยเข้าด้านซ้ายปล่อยโกแข็งคิงแล้วก็ควีนเข้าไปนะครับเพื่อที่จะลัดเลาะลงไปด้านล่าง โอเค แล้วก็มังกรนอนนะครับเราอาจจะยังไม่ต้องปล่อยเนาะคิงจะเข้าไปนะครับแก้วใช้ ระเบิดนะครับกำแพงหมดเลยถ้ามีซุปเปอร์ระเบิดเนี่ยจะง่ายเลยนะครับแต่ว่าเราต้องการที่จะเล่นง่ายๆนะครับก็เลยเอาระเบิดธรรมดามาคิงจะเข้าไปนะครับแล้วไปด้านในแล้วไปเจอผู้กล้าด้านขวานะครับเราอาจจะเตรียมทำการใช้ ลาวาลูนลงไปได้แล้วนะครับเพื่อที่จะทำให้ทันเวลาแก้วอัดระหว่างที่อัดนะครับมีตาที่ได้ 99% นะเพราะแก้วมัวแต่ใช้คิงกับควีนเนี่ยโจมตีเพลินนะเพลินเลยนะแล้วก็เลยไม่ทันเวลานั่นเอง ก็อยากจะบอกผู้ชมนะครับว่าอย่าใจเย็นเกินไปนะครับต้องใจร้อนนิดนึงเพื่อที่จะทันเวลานั่นเองแล้วก็ควีนจะเข้าไปด้านล่างครับแก้วใช้ skill หายตัวนะครับแล้วก็ แก้วเข้านะครับด้านซ้ายละกันแก้วปล่อยลาวาลงไปนะครับปล่อยบอลลูน5ตัวนะครับแล้วปล่อยลงไปด้านบน ลาวา บอลลูนนะครับลงไปใช้ minion เป็นหน้ากระดาน แล้วก็ปล่อยคือแก้วปล่อยแก้วก็ไม่ได้มีหลักการอะไรมากนะครับแก้วก็กะไปนะครับ 4-5 ตัวนะครับลงไปได้เลย แล้วก็เราสามารถที่จะโอบล้อมเข้าไปด้านในได้นะครับถึงแม้ว่าลาวาจะตายลงไปนะครับแต่เรายังเหลือบอลลูนอีกเพียบเลยบอลลูนก็จะเข้าไปนะครับอาวุธด้านในนะครับเป็น single target ครับเป้าหมายเดียวทำให้เราไอบอลลูนเนี่ยเรามีหลายตัวนะครับสามารถที่จะถล่มได้ยับเลยแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมสูตรนี้มันโหดครับยังไงชมอยู่บ้าน 11 ลองเอาสูตรนี้ไปเล่น ตีบ้าน 11 ได้ 3 ดาวชัวร์นะครับแต่ว่าบ้าน 12 ครับต้องดูให้ดีว่าจะเข้ามุมไหนแล้วก็เก็บ3ดาวให้ได้นะครับ